สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube หมีเที่ยว Official วันนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดป่าหมากหน่ออำเภอแม่จันมีตำนานเล่าขานกันมาว่าที่บริเวณนี้นะ ผู้คนสมัยก่อนเนี่ยกินปลาไหลเผือก แล้วเกิดแผ่นดินถล่มแผ่นดินยุบตัวลง แล้วบ้านเรือนของประชาชนที่กินปลาไหล แล้วก็ผู้คนนั้นจมหายไปเลยแล้วเหลือเกาะตรงนี้ไว้ ซึ่งมีชื่อว่าเกาะแม่หม้ายและบริเวณตรงเนี้ยมีพื้นที่ประมาณ 108 ไร่ แล้วซึ่งห่างจากตัวถนนเลย ตัวที่ดินเลยเนี่ยประมาณ 200 เมตร ซึ่งแต่เดิมเนี่ยที่ตรงนี้เป็นสถานโบราณมาก่อน เพราะพบซากเจดีย์เนินพระวิหารหรือโบสถ์นะฮะแล้วก็พบเครื่องปั้นดินเผาวัตถุโบราณอะไรมากมาย แล้วก็พบบ่อน้ำเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเจดีย์แล้วก็เนินพระวิหารเนี่ยที่เป็นเนินเก่าโบราณสมัยก่อนเนี่ยในปี 2523 ก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ ซึ่งได้สร้างเป็นวิหารหลังที่อยู่ด้านหน้าเรานี่เลย แต่ผมเนี่ยจะพาทุกคนเที่ยวดูบริเวณรอบๆของวัดป่าหมากหน่อ โยนกนาคพันธ์หรือเวียงหนองล่มนะฮะจะเป็นไงไปดูกัน ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้เดินมาตรงที่หน้าวิหารหรือโบสถ์ของวัดป่าหมากหน่อแล้วนะครับ เป็นรูปปั้นนะฮะ ของปลาไหลเผือก นี่ฮะอุโบสถที่มีตำนานเล่าขานมาว่าเป็นเนินเจดีย์นะฮะเป็นเนินเป็นซากอะไรแหละ แล้วก็ในปี 2523 เนี่ยได้มีการบูรณะใหม่ขึ้น เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านในนี้กัน
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano y del Aymara, del Aymara, la Aymara. Yo misma me guío a la libertad.
ซึ่งเชื่อว่าปลาไหลเผือกเนี่ยที่ผู้คนเนี่ยนำมาสังหารนำมากินกันเนี่ยเป็นลูกของพญานาค พญานาคจึงบันดาลให้เกิดฝนฟ้าพายุเนี่ยถล่มแล้วก็เหลือเพียงเกาะแม่หม้ายนี้ไว้จนถึงปัจจุบันตอนนี้ ตามภาพที่อยู่ด้านหลังนี้เลยครับทุกคน ครับทุกคนและที่เล่ามานี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตรงนี้เลยก็คือ ช่างหัวมันเตอะนะ อะไรที่ มัน ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปนะก็จะมีเป็นปริศนา ส่วนถ้าเราเดินมาตรงนี้แล้วนะเดินลงมาตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ทำบุญทั่วไปนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อนะนั่งประจำอยู่ส้มตำทำเองนะครับทุกคนถ้าทำเสร็จแล้วมีบอกด้วยถ้าทำเสร็จแล้วกรุณาล้างครกด้วยค่ะนี่ก็จะเป็นตำเองเลยคุณจะเอาแซ่บเอาอร่อยจะเอาเผ็ดยังไงนะตำเองส้มตำตำเองนะครับแล้วก็ถ้าอยากกินอาหารแบบ บุฟเฟ่หน่อย นะก็ เป็นโรงทานนะครับเป็นโรงทานสำหรับคนที่มาทำบุญแล้วก็มาเที่ยววัดแห่งนี้นะก็จะมีอาหาร ไว้กินตอนพักนะแล้วก็ร่วมทำบุญได้ก็จะมีตู้คอยรับบริจาคเงินนะรับทำบุญ อยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับกินอาหารนะโอ้โหไม่ได้มานานแล้วเปลี่ยนไปเยอะเลยครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นทำบุญ อุทิศไปให้ปลาไปให้อะไรที่เราเคยฆ่าเราเคยจับมาเป็นอาหารเราเนี่ยสะเดาะเคราะห์เรานะก็โดยการที่เนี่ยหย่อน ใส่ตรงนี้นะ ก็จะมีเป็นพระธาตุประจำปี นะ ก็ร่วมทำบุญได้เป็นพระธาตุประจำปี มะเสงมะโรงมะเมียปีละกาปีจอปีกุล เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันเลยครับทุกคนมีรถม้าคอยวิ่งเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ขี่รถม้าแล้วก็เที่ยวรอบๆเมือง รอบๆเกาะแห่งนี้เลยนะครับแต่วันนี้ ทางวัดไม่ได้เอาออกมาวิ่งนะฮะ เราก็จะผ่านจุดที่เป็นท่านโยม นั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งรายการหนึ่งนะช่องส่องผีนำมาถวายไว้ ที่วัดแห่งนี้นะครับทุกคน ซึ่งเอาไว้เป็นสติเตือนใจเราแล้วก็จะมีคาถาบูชา คาถาบูชาองค์ พญายมราชนะครับทุกคน ก็จะมีคาถาแล้วก็กล่าวประมาณ 3-9 จบหรือตามจิตศรัทธาซึ่งที่ตรงนี้นะแต่ก่อนเนี่ย ผมไม่รู้นะว่า แต่ก่อนเนี่ยคิดว่าตรงนี้จะเป็นการสร้างถ้ำจำลองหรือเปล่า แล้วตอนนี้ก็เลย ไม่มีการสร้างแล้วก็ปิดไปสำหรับไว้เก็บของแล้วฮะตอนนี้ไว้เก็บของเก็บอะไร แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาท ข้างขวานะครับ ก็จะเป็นหิน ที่นำมาแกะ นะทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่แมงสี่หูห้าตานะฮะที่ทางวัดได้นำมาไว้ตรงนี้มีตำนานเล่าขานเอาอีกแล้ว <laughs> มีการเล่าขานอีกแล้วคือว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยแมงสี่หูห้าตาเนี่ยมีจริงชาวบ้านมีชายหนึ่งเนี่ยยากจนเทวดาเนี่ยจำแลงเป็นสัตว์ประหลาดเนี่ยลงมาเพื่อทำลายต้นข้าวของ ชาวนาผู้นั้นเพราะว่า ฝนเนี่ยตกต้องไม่ตามฤดูกาลจึงทำให้ข้าวเนี่ยขายได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งได้พระอินทร์เนี่ยเลยจำแลงลงมาเพื่อแปลงกายเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อทำลายต้นข้าวในนาให้พังเสียหายชายผู้นั้นก็เริ่มคิดละคิดหาแนวทางคิดหาวิธีที่จะจับสัตว์ประหลาดตัวนั้นให้ได้หาวิธีหาแนวทางอ่ะซึ่งก็จับได้ทำกับดักจับสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ก็ไปมัดเอาไปมัดไว้ติดกับเสากระท่อมมัดไว้ก็ออกไปทำมาหากินตามภาษาชาวบ้านทั่วไปก็พอชายนั้นกลับมาซึ่งชายผู้นั้นกลับมาเนี่ยก็คือนำหญ้านำอะไรมาให้กินแล้วก็ไม่กินนะทำตัวสั่นวืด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 ทำตัวสั่นชายผู้นั้นก็นึกว่าแมงสี่หูห้าตาเนี่ยหนาวชายผู้นั้นก็เริ่มก่อไฟเพื่อให้แมงสี่หูห้าตาเนี่ยผิงไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายทำอะไรเสร็จก่อฟืนก่อไฟให้แมงสี่หูห้าตาอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปนอนในกระท่อมแล้วได้ยินเสียงขบแคบขบแคบขบแคบเหมือนว่ามีอะไรมากินแต่ชายตนนั้นก็เหมือนกับแอบดูแอบมองจนเห็นว่า สัตว์ประหลาดตัวเนี้ยหรือว่าแมงสี่หูห้าตาเนี่ยกินถ่านไฟเป็นอาหาร ดูจนเผลอหลับและตื่นเช้ามาเหมือนกับว่าแมงสี่หูห้าตาเนี่ยถ่ายหรือว่าอุจจาระออกมาเป็นทองคำแล้วก็ทิ้งให้ชายผู้นั้นแล้วชายผู้นั้นเนี่ยก็เก็บทองคำก้อนนี้ไปขาย จนร่ำรวยนะอันนี้ก็เป็นตำนานคร่าวๆนะที่ผมหา มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันก็จะมีเตาอั้งโล่ แล้วก็มีถ่าน แต่ที่ผมมาตรงนี้คือว่าไม่ใช่มีแต่ถ่านที่วางไว้บนเตาอย่างเดียวนะฮะก็จะมีการจุดไฟจุดอะไรไว้ด้วยเพื่อเป็นการ บูชา ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่วังพญาปวกซึ่งอยู่ด้านหน้าเรานี่เอง ด้านล่างนี้เลย ส่วนด้านบนนี้จะเป็นศาลาแม่กวนอิมนะครับทุกคน นี่ฮะซึ่งจากที่ผมมาเมื่อนานแล้วผมได้สอบถามพระอาจารย์ที่เป็น เจ้าอาวาสวัดป่าหมากหน่อเนี่ยซึ่งเล่าให้ผมฟังว่า ตอนแรกอ่ะไม่รู้หรอกว่าเป็นวังพญาปวกที่สร้างอยู่ด้านล่างคือตอนนั้นยังไม่ได้เจาะทำหน้าต่างนะครับทุกคนคือยังไม่รู้ว่ามีอะไร แต่ เมื่อมาศาลาตรงนี้เหมือนกับที่ศาลาเนี่ย ตัดสินใจเจาะดูด้านล่างก็เลยพบเห็นเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน เนี่ยเปิดได้ไหม นี่ครับทุกคน คือวังพญาปวกนะครับทุกคนที่เห็นเป็นลวดลายก็จะเหมือนเป็นลวดลายไทยเลยนะครับทุกคน เหมือนลวดลายไทยเลยอันนี้คือวังพญาปวกครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไอร้อนๆนะซึ่งกรงตรงนี้แต่เดิมไม่มีครับทุกคน แต่เดิมไม่มีเพิ่งมามีตอนรายการช่องส่องผีเนี่ยน่าจะนำมาติดตั้งให้แต่ก่อนก็จะมีแค่กระจกบานนี้นะมาใส่ นี่ครับเป็นรูปเหมือนลายไทย เรียกว่าเปลวเหมือนเปลวไฟนะเหมือนเปลวไฟ เป็นวังพญาปวกครับทุกคน ที่นี่เรียกว่าวังพญาปวก มันแปลก แล้วก็เลยเจาะเป็นโครงแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาดูกัน ที่แห่งนี้มันเหลือเชื่อจริงๆครับทุกคน ผมว่ามันลี้ลับมันอาถรรพ์หรือว่ามันอะไร เหมือนกับที่แห่งนี้ได้ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่มีรายการมาถ่ายมาอะไรก็ทำให้วัดเนี้ยเป็นที่รู้จักของทุกๆคนแล้วก็เข้ามาเที่ยวมากราบไหว้ ทุกคนครับ ผมสังเกตดูนะมันจะมืดฝนแถวบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน แต่ที่อื่นเนี่ย คือต้นไม้ยังนิ่งสงบนะทุกคน นะเดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งที่ที่เราจะไปนะครับก็คือเจดีกับบ่อน้ำทิพย์ถัดจากศาลาแม่กวนอิม ตรงนี้เลยครับทุกคน ที่แห่งนี้เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะแม่หม้าย ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินหรือว่าอยู่ห่างเนี่ยประมาณ200เมตร ที่ผมอ่านประวัติอ่านอะไรมานะซึ่งอยู่ห่างเนี่ย จากที่ดิน200เมตรและเป็นเกาะอยู่ตรงกลาง โอ้ยลม นะที่ตรงนู้นแดดยังออกอยู่เลยนะครับทุกคน เลยเกาะนี้ไปแดดออกนะครับ แดดออก ซึ่งตรงนี้เป็นพระธาตุ โยนกนคร นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้เลย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นธาตุโยนกนครแล้วก็มีรังผึ้งเนี่ย ผึ้งเนี่ยทุกคนรู้ไหมฮะ ว่าทำไมผึ้งถึงติดบ้านเราทำไมผึ้งถึงอยู่ที่วัดไม่งั้นก็ไปติดบ้านเราเขาว่ากันว่าถ้าผึ้งเนี่ยไปติดบ้านไหนบ้านนั้นน่ะเป็นบ้านที่ร่มเย็น เป็นบ้านที่ปลอดภัยสำหรับเขา อย่างกับวัดนะถ้าเราไปทุกวัดสังเกตได้เลยว่าที่วัดเนี่ยจะมีรังผึ้งติด เกือบทุกวัด ไม่ว่าจะเป็นติดที่แท้งน้ำประตูก่อนเข้าโบสถ์ถ้ามันรู้สึกว่าที่ไหนปลอดภัยมันจะไปอยู่ที่นั่นนะเจดีย์โบราณเลย นี่ฮะบ่อน้ำตรงนี้ที่อยู่ใกล้กับเจดีย์คือมีมาติดกับเจดีย์ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนแล้วฮะที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นคลิปว่าเจอ บ่อน้ำเนี่ย ติดกับเจดีย์หรือว่าอยู่ที่เดียวกันกับเจดีย์แต่ก่อนก็สามารถเปิดได้ฮะแต่ตอนนี้ก็ล็อกไว้ก็ดูได้ผ่านกระจก แต่กระจกก็สีขุ่นมัวนะฮะ บ้านไหนที่มีผึ้งติด คือบ้านนั้นร่มเย็น นี่ครับทุกคน เส้นทางการ ขี่ม้าวิ่งนะครับ คือจะเป็นเส้นทางรอบหนองนี่เลย รอบหนองตืดตืดตืดบริเวณกว้างนะครับรอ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 บจนไปถึง ตรงปากทางเข้าวัด เพราะว่าวันนี้ทำไมถึงทางวัดไม่เอาม้าออกมาวิ่งนะฮะเพราะว่าช่วงตอนเช้าเนี่ย คือมืดครึ้มมืดฟ้ามืดฝนแล้วก็บวกกับไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเท่าไหร่นะฮะก็เลยเก็บม้าไว้นะฮะแล้วก็เก็บรถ ที่ พ่วงกับม้าไว้นะครับทุกคน ส่วนตรงนี้เป็นเขียนติดตรงนี้เลยเป็น ท่าเรือโบราณ ท่าเรือโบราณคือยังไง เอาที่ผมเข้าใจนะฮะว่าสมัยก่อนที่ตรงนี้เป็นท่าเรือเหรอ เรือนี้ผมไม่รู้ข้อมูลแน่ชัดนะฮะคือก็จะมีป้ายว่าท่าเรือโบราณแล้วก็มี เรือนะครับทุกคน เป็นแกะสลักไม่ใช่แกะสลักเป็นไม้ที่ทำเป็นเรือเป็นรูปเรือขึ้นนะฮะ ครับทุกคนก่อนที่จะไปที่บัวกระด้งนะระหว่างที่เราเดินทางมาก็จะเจอพบกับ ก้อนอิฐโบราณนะซึ่งบ่งบอกได้ว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่โบราณในสมัยก่อนจริงๆเลยนะก็จะมีอิฐมีอะไรซึ่ง เห็นหลายจุดเลยนะฮะที่ขุดแบบนี้เพราะจุดตรงนั้นที่ตรงแมงสี่หูห้าตาก็ขุดนะจุดตรงนี้ก็ขุดนะฮะ ที่นี่นะครับทุกคนอาณาจักรโยนกนาคพันธ์ เนี่ย อันนี้ม้านะ ก็นำม้ามากินหญ้ากินอะไรไว้ลานตรงนี้นะครับทุกคนส่วนรถม้าก็จอดไว้ที่ศาลาตรงนั้นเลยส่วนตรงกลางตรงนี้ที่เห็นเป็นเล็กๆตรงนี้นะ ที่เห็นเป็นรูปคล้ายๆตาช่าง อะไรเนี่ยก็คือปริศนาธรรมซึ่งผ่านมาตอนนี้ผมก็ยัง ค้นหาไม่เจอว่าปริศนาธรรมที่พระอาจารย์นำมาไว้ตรงนั้นคืออะไรนะครับทุกคน ทุกคนและนี่ก็คืออาณาจักรโยนกนาคพันธ์โอ้โห ลำน้ำแม่น้ำที่ตรงนี้กว้างมากกว้างมาก กว้างจนไปถึง โอ้โหเป็นไม่รู้กี่ไร่เป็นกี่ไร่นะครับทุกคน กว้างมากกว้างจริงๆหนองน้ำแห่งนี้นี่ทุกตรงนั้นนะเริ่ม มีฝนฟ้าตกแล้วนะครับทุกคน มืดครึ้มมืดฟ้ามืดฝนแล้วก็ดู1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ตัวครับทุกคนเท่าที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะ8ตัวตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงจุดที่เป็นบัวกระด้งแล้วนะครับทุกคนก็คือจุด ตรงนี้เลยส่วนบริเวณด้านบนตรงนี้ก็จะมีการขายของ ลูกชิ้นทอดนะฮะขนมจีบซาลาเปาแล้วก็มีเครื่องดื่มนะฮะก็จะมีอยู่ขายอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูจุดตรงที่เป็นบัวกระด้งเลยนะครับทุกคนตรงที่เป็นบัวกระด้งก็จะมีลุงเจ้าหน้าที่เนี่ยคอย ดูแลเราอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้บัวกระด้งยังว่างอยู่ไหมครับ <laughs> ผมไม่กล้าขึ้นผมกลัวบัวกระด้งอันนี้รับน้ำหนักได้ประมาณกี่โลครับลุง
200 กว่ากิโลครับ
โอ้200 กว่ากิโลเลยนะอันนี้นะแป๊บหนึ่งนะคือผมอยากรู้มานานแล้วคืออันนี้คือเป็นของที่ทำขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นไฟเบอร์ครับ
ไม่คือ ไฟเบอร์
ครับ
คือตอนแรกผมเข้าใจนะที่ผมเห็นในคลิปเนี่ยคือเอาของจริงมายืน
อันนั้นอันของจริงครับ
คือแต่ของจริงนี้ยืนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปหรือว่ามาอะไรก็จะมายืนตรงที่เป็นตัวจำลองนี้เลย
ครับผม
โอ้โห โอ้โหใหญ่มากรับน้ำหนักได้ประมาณ 200โอ้200
200
กิโลนะครับแต่ผมไม่กล้ายืนนะผมกลัว <laughs> ก็มาเที่ยวได้มาเช็คอินมาถ่ายรูปจุดตรงนี้ได้แต่สะพานตรงนี้ตอนนี้ยังเดินได้ไหมฮะไม่
เดินตรงนั้นครับเพราะว่าตรงนั้นมันไม่
อ๋อเดิน เริ่มพังแล้วใช่ไหมครับตรงนั้น
ซ่อม ครับ ขอบคุณพัง
อ๋อก็เดินตรงนี้นะ
เดินครึ่งเดียว
ครับวันหนึ่งนี่คนเยอะไหมครับที่ตรงนี้
มีครับ มีอยู่ครับ
ดีอยู่นะครับช่วงนี้
ก็มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆ
ครับ
ครับคอยควบคุมบัวกระด้งไว้เวลาบัวกระด้งเนี่ยจะลอยออกไปไกลไกลน่าจะถึงประมาณจุดตรงนี้ฮะก็จะมี เชือกดึงสาวๆกลับคืนมาไม่ต้องกลัวว่าลุงจะลอยแพคือเอาไปลอยไว้ตรงกลางแล้วไปเลยคือไม่ใช่ฮะคือว่าลอยไปเสร็จแล้วก็ดึงกลับมานะฮะสำหรับคนที่จะไปถ่ายรูปไปถ่ายอะไร ก็ไปยืนอยู่ในบัวกระด้งแล้วก็โพสท่าตามที่อยากโพสนะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเก็บไว้ เป็นที่ระลึกนะว่ามาถึงวัดป่าหมากหน่อแล้วอย่าพลาดนะฮะ เนี่ยก็มีเชือกดึงกลับอยู่นะฮะ ลอยไปนะไปอยู่ใกล้ๆกับที่เป็นบัวจริงนะเพื่อถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่ามาถึงวัดป่าหมากหน่อแล้วอย่าพลาด จุดตรงนี้ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่งนะฮะเป็นที่ที่มีกระต่ายมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยอยู่จุดตรงหน้านะสามารถซื้ออาหารไปให้ก็ได้มีกระต่ายแล้วก็มีนกยุงหรือว่าเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมเลยทีเดียวไปบัวกระด้งนี้คือขึ้นฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนี่ย โอ้ยมีกระต่ายหลายตัวมีกระต่ายเยอะมาก หลายสีเลยทีเดียวกุ๊ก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 ไม่ใช่ เรียกยังไงเนี่ยกระต่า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 ยไม่ใช่ต้องเรียกยังไงมาแล้วมาแล้ว แต่วันนี้ไม่มีอาหารมาให้เด้อเจ้ากระต่ายน้อยผู้น่าสงสาร คือจริงๆทางวัดมีอาหารนะคือต้องไปบริจาคนะเอาเงินจ่อมตู้เสร็จแล้วก็จะมีอาหารขายแล้วเราเนี่ยก็นำมาให้กระต่ายให้อะไรน่าจะเป็นผักบุ้งเป็นอะไรนะฮะ เจ้ากระต่ายหลากสีน่าคุ้นเคยเหมือนแมวครับทุกคนขนปุย วิ่งมาแล้ว ดูใกล้ๆฮะ มันจะจุ๊บกล้องแล้ว เนี่ยส่วนอีกกรงตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกรงของ นกยูง เนี่ย เห็นไหมบางทีไม่เห็นนิดนึงนะเพราะว่าอยู่ไกลนะอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยตอนนี้เรามาใกล้ๆนะฮะเรามาใกล้ๆนกยุงคือผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งละ ซึ่งเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนั้นนะฮะก็จะมองเห็นนกยุงตรงนี้ไกลมากเป็นนกยุงสีน้ำเงินครับทุกคน นี่อีกหนึ่งตัว แล้วก็กระพือปีกอันสวยงามอยู่ตรงนี้อีก1 2 3ตัว ตัวสวยงามเลยทีเดียว ดูฮะโอ้โหดูกระพือปีกดูกลางปีกอะทุกคน โอ้ยเสียงบึ้มบึ้ม โอ้โหเสียงทุ้มมากเวลา เนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าขันหรอเขาเรียกว่าร้องเนี่ย ไงทุกคนอ๋อส่วนตรงนี้ก็เป็น กระต่ายเหมือนเดิมนะอุ้ยกระต่ายเยอะจริงๆครับทุกคน กรงตรงนั้นก็มีนะแล้วมากรงตรงนี้อีกเจอกระต่ายเฮ้ยตัวนี้เหมือนหมาขนปุยมากตัวนี้ อุ้ยกระต่ายนะ เนี่ยอันนี้กำลังกินหญ้ากันอยู่นะ กินอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือวัดป่าหมากหน่ออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายข้อมูลที่ผมนำมาฝากนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหมีเที่ยว Official แล้วเจอกันคลิปหน้า EP หน้าว่าผมเนี่ยจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ